นี่คือการทอดไข่แบบใหม่ที่ไม่ซ้ำใครต้องค้ำเสาไว้เพราะทรงตัวไม่อยู่ กระทะทอดไข่แบบวัสดุเอกไว้แสดเลยเนาะค่ะเนาะส่วนหมากแตงกวานี้แม่ยายหมานก็เพิ่งไปเก็บมามีคนสั่งแล้วก็เลยไปเก็บมาขายให้เพิ่นส่วนหน่วยพิการหน่วยงอลองงอกระแงกหน่วยบางงามเราจึงสิเก็บไว้แต่สวบใช่แล้ววันนี้แม่ยายหมานจะทำเมนูสามัญประจำบ้านอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ
ไปทำกันเลย
ทำพิธีตั้งหม้อดำขี้มีแม่ยายหมานก็จะเอาปลาขอที่ต้มแช่เย็นไว้แล้วมาอุ่นขนาดเมื่อวานแม่ยายหมานละวินหัวจะลุกเมื่อคืนได้ไปหาหมอได้ย้ายตื่นเช้าขึ้นมาจะได้ลุกป่องง่องมาเฮ็ดเวียกคือเก่าลูกสาวอุตส่าห์แลนตามขามาตาสาวว่าจะมาเฮ็ดแนวกินให้แม่แต่แม่ยายหมานบอกว่าไม่ต้องละโอเชไม่สอนแล้วโอเชที่เท่ากับยังยืนเฮ็ดแนวกินคำเสาอยู่แหละเนาะค่ะนะอุ้ยไว้สลุนเอกไว้แสดนี่จะเป็นบอกยากใส่น้ำปลาแดกผมความตะติงหน่งปรงโปงชึงลงไปในหม้อจากทรพีหนึ่งสำหรับเมนูสามัญประจำบ้านนั้นแม่ยายหมานก็ทำให้ดูจนทุกคนน่าจะหลับตาทำได้แล้วแต่วันนี้ก็จะ special หน่อยเพราะแม่ยายหมานมีเห็ดไข่มาเสริมด้วยแม่ยายหมานบอกว่าจะเห็ดไข่ล่ะก็เห็ดที่เราไปเก็บมาจากดงแล้วก็มาอ๋อแซตู้เย็นไว้แล้วเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เลยเอามาอุ่นอุ้ยมีแตะดอกจีจีเป็นตาหักตอปอแต่แปะขัวบึบบับบึบบับมาเลยปึ๊บปับมาละปับแปบมาลงปงเปงปงเรงปงเรงปีนไปปีนมาจะว่าเห็ดไข่ห่อนพุ่นละเนาะค่ะเนาะเมนูป่นเมนูสุปอาทิตย์หนึ่งสิไม่เจอมือกระตามแต่แม่ยายหมานเฮ็ดไปแล้วประมาณ35คาบแต่ก็จะมาผักปะแปะปะแปะมาละปะแปะผมเจ้าฟังคือเก่านั่นแหละยายถ้าบ่พาคลิปเห็นแนวกินจะคอยเสียหาสตอรี่ยังมาโสเหล่ให้หมู่เจ้าฟังแล้วเนาะยายเนาะก็คนอยู่คนเดียวบ่มีเรื่องราวในชีวิตมาหอยฟังถูมือปะนะถ้ามีผัวคือบ้านคือเมียงเขาก็สิมาเว้าพื้นผัวให้ฟังอยู่ล่ะตะวันบ่มีความบือบ่พริกดิบที่ขัวไปหอมๆลงไปในโคกสกกระเบียตำบึบบับบึบบับมาเลยปึ๊บปับมาละปะแปะมาลงปงเปงปงเรงปงเรงปีนไปปีนมาบ่พริกแลใบซีนปลาคอที่ต้มไว้ใส่ลงไปแบบที่เนี้ยมีหลายคนคอมเมนต์เข้ามาเว้ได้ยินเสียงพากย์แล้วก็รู้สึกมีความสุขนอนหลับฝันดีหูเห็นคอมเมนต์แล้วก็รู้สึกใจฟูองโลองโลขอบคุณทุกคนที่ชื่นชมและชื่นชอบในพลังเสียงรูรนาถ 88.88 สั่นเนาะค่ะเนาะและนี่คืออุปลูกคอกใส่บ่วงที่แม่ยายหมานทำไว้ตั้งแต่เมื่อวานเอาบ่วงออกแล้วก็ทำพิธีปิดฝาหม้ออุ่นถิ่มไว้ก่อนดอกแงกมาทางนี้แม่ยายหมานใบซีนปลาคอประทันได้แล้วอยู่ยายอันนำบัดที่นี่นำตำบึบบับบึบบับมาเลยปึ๊บปับมาละปับแปะมาลงปงเปงปงเรงปงเรงปีนไปปีนมาให้ซีนปลาคอฟุ้งโลองโลเอโจอูเห็ดไข่ลงไปทางสกกระเบียตำยกยกเออยกยกมาเลยปึ๊บปับมาละปับแปะปับแปะปับแปะปีนไปปีนมาปีนซ้ายปีนขวาปีนหน้าปีนหลังให้เห็ดไข่มุนอุ่ยปุยปรุงรสชาติด้วยศาสตร์ผงชูลงไปจะอ้อยเหยาะหนึ่งตามสไตล์แม่ยายหมานก็เก้านั่นแหละยายถ้าใส่ผงชูหลายเกินก็สิพิสูจน์แม่ยายหมานประมาณด่าเนาะค่ะเนาะใส่แม่ยายบัวใส่หอมๆลงไปตามโดยหยอดน้ำปลาแดกต้มลงไปจะอ้อเจาะหนึ่งทางสกกระเบียตำตัวตาตัวตามาโรตัวตากวดกาดกวดกาดปีนไปปีนมาส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันซิเมืองแซ่บเนาะเรากันว่าโอเซ่แม่ยายหมานเป็นจังได้นักแสดงอาวุโสประจำช่องคลอดมื้อนี้เทคเดียวผ่านบ่แม่ยายหมานบอกว่าต้องหยอดน้ำปลาแดกต้มลงไปอีกน้อยหนึ่งก็โสแซบโซโนโอชัยวดีกูสั่งคัดได้เลย แยกมาทางนี้อุปาโลคอกที่อุ่นไว้ก็อายหวนหวนควรถวยถวยฮ้อนพร้อมสวบแล้ว ส่วนบึบส่วนบึบตักซุปเห็ดไข่ใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้าเบรกฟาสต์เช้านี้ก็จะมีอุปาลูกคอกซุปเห็ดไข่ทอดไข่แล้วก็แจ่วแจวส่วนอันนี้คือผัดพริกแกงหน่อไม้ที่แม่ยายหมานทำไว้ตั้งแต่เมื่อวานอีกนั่นแหละยายและท่านประธานกับแม่ยายหมานสวมงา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 มไม่รอสัญญาณเชิญสวบขนาดนี้จะรออะไรอีกล่ะไปกินกันเลยเชิญสว อะ จ้ำแม่จ้ำ จ้ำคำใหญ่ๆ กินข้าวหลายๆ มันจะสิเซาวินหัว พู้นน่ะเพิ่นยิ้มเปอะยิ้มเปย หัวเตอหัวเติน จะแม่นสดชื่นแตกต่างกันกับมื้อวานคัก มื้อวานยามมื้อแลงนอนซมอยู่ว่าซั่น วินหัวลุกก็บ่ขึ้น ไปไสก็บ่ได้ ก็คนมักเฮ็ดเวียก บ่อยู่บ่เซาเป็น ถ้าบ่เป็นหลายคักอีหลีก็บ่โทรเอิ้นลูกพาไปหาหมอ ส่วนท่านประธานนั้นแซ่บอูปลาลูกคอกคุยเอาคุยเอา ส่วนลูกคุณหนูตัวเถิกก็หน้าบวมเฮ็ดอุปูดเอ็ดเป็ดยังไม่หายเลยยาย ปลาแดกก็สวบบ่ทันได้ ก็เลยอดสวบซุปเห็ดไคกับอูปลาลูกคอกซ้ำ วันนี้ก็เลยได้สวบทอดไข่ผัดพริกแกง แล้วก็ผัดแม่ยายเผาแทน บ่เป็นหยังดอก ว่าแต่ได้มากินข้าวกับครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตากัน กินหยังก็แซ่บเหมือนนั่นแหละยาย ถึงแม้ว่าเมนูที่เราโปรดปรานจะสวบไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ฝากไว้ก่อน ว่าแต่หน้าเซาเมื่อใดเจอกันค่ะ เมนูปลาแดกนัวๆ ตาติงโหน่งโปร่งโปงชึงแบบจัดเต็ม ส่วนคนที่ถามเข้ามาว่าสวยแล้วทำไมต้องมาทำอีก ข้อยบ่ได้อยากเฮ็ดแม่ยาย แต่ว่าหน้าผากที่ข้อยฉีดเมื่อ 10 ปีที่แล้วมันเป็นสารเหลวแปลกปลอมน่ะแม่ยาย มันมีอาการคันๆ แล้วๆ ก็จั่งสิอักเสบ ก็เลยฟ้าวไปเอาออก ถ้าบ่ฟ้าวไปออกแต่เนิ่นๆ ก็ย้านมันไหลลงตาเนาะค่ะเนาะ